Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กลับมาเป็นกำลังใจอาจารย์นะครับ ในช่วงวิกฤตประมาณนี้นะครับผมนะครับ แน่นอนครับเมื่อมีปัญหาขึ้นกับลุงป้า เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกจะหันกลับมาดูทุกครั้ง จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้อยากให้ลุงป้า มีความสุขในการดำรงอยู่ของเขา ด้วยเงื่อนไขในการต่อสู้ในชั้นศาลเพิ่งผ่านมา หนึ่งในสามศาลนะครับ แน่นอนครับ เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ทำไม ลุงป้าจึงยังอยู่ในหัวใจของ เอฟ ซี ที พี อย่างเหนียวแน่น ทำไมลุงป้าจึงครองใจของพวกเรา เหตุผลมีมาก สี่ห้า ปีเป็นการการันตีคนที่ ยืนหนึ่ง ดังนั้นใครที่ไม่ยืนหนึ่งท่านคิดดีๆนะครับ ถ้าท่านพลาด เย่อหยิ่ง ปีกล้าขาแข็ง แล้วหลงว่าตัวเองมี เอฟ ซี ที พี สนับสนุนเยอะ ตัวเองมีคนดูเยอะ พูดเมื่อไหร่คนก็มาดูมาเป็นกำลังใจ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่คุณได้ประโยชน์จาก เอฟ ซี ที พี ใครมีเรื่องพูดเรื่องคุยเยอะแยะ ขออย่างเดียวอย่ามาแตะต้องลุงป้า วันไหนคุณแตะต้องลุงป้าวันนั้นคุณจะรู้ว่า คนที่ติดตามคุณนั่นน่ะเขายืนหนึ่ง เขายอมรับไม่ได้ ทำไมลุงป้ายัง มีอิทธิพลต่อพวกเรา เพราะหนึ่ง ทุกคนมาอยู่จุดนี้ ลุงป้าไม่ได้เชิญพวกเรามาแต่เราเห็นว่าลุงป้า เป็นผู้ถูกกระทำ คำว่าเป็นผู้ถูกกระทำนะคุณต้องมาแต่แรก อันดับแรกเลยนะครับถ้าเป็นไปได้คุณต้องเห็นลุงป้าด้วยความเป็นจริงแต่แรก คุณอาจจะติดตามเองโดยธรรมชาติหรือคุณอาจจะได้ยินได้ฟังแล้วเข้าไปดู มีมุมมองที่เป็นวิทยาศาสตร์ในหัวใจแล้วเข้าไปพิสูจน์ถ้าคนเริ่มต้นจากจุดนี้อย่างที่ผมว่า คนเหล่านี้จะยืนหนึ่ง ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงเขาได้ และโดยมาก เอฟ ซี ที พี จะมาจากแบบนี้ ผมมาทีหลังด้วยซ้ำแต่ทุกคนยืนยันว่าเขาติดตามมาตั้งแต่แรกลุงป้าเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้ายืนหยัดตรงนี้อันดับต่อมาคุณจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวลุงป้ามาเป็นผลต่อการติดตามและเป็นกำลังใจลุงป้า ข้อต่อมาครับเราติดตามลุงป้าในเรื่องที่ลุงป้าไม่รับความเป็นธรรม แต่เมื่อเราอยู่กับลุงป้าตลอดมาแต่สิ่งที่เราได้ยินได้เห็น พฤติกรรมลุงป้าที่เราไม่เคยรู้จัก เราเริ่มต้นจากการเห็นลุงป้าเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่เผื่อแผ่เป็นคนทำเพื่อคนอื่นเป็นคนมีจิตอาสาเป็นคนทำเพื่อสาธารณประโยชน์มันเข้ามาในความคิดของเราโดยไม่ต้องเสแสร้ง คนจะเสแสร้งได้ไงครับ สี่ห้า ปีเนี่ย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าใครเริ่มต้นจากจุดนี้ คุณจะยืนหนึ่ง ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ยืนหนึ่งจนเห็นว่าใครไปใครมาเคยด่าลุงป้าแล้วมาหยุดด่าลุงป้าแล้วก็มาอยู่ฝั่งลุงป้า ใครเคยอยู่ฝั่งตรงข้ามลุงป้ามาอยู่ฝั่งลุงป้าแล้วออกไปอยู่ฝั่งตรงข้ามลุงป้าแล้วจะมาอยู่ฝั่งลุงป้าพวกเราเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และเราผ่านร้อนผ่านหนาวร้องไห้หัวเราะดีใจกับลุงป้ามาตลอด เราจึงเข้าใจหัวอกหัวใจเราจึงเป็นลักษณะเดียวกันจะเรียกว่า ศีลเสมอกันก็ได้ ศรัทธาเสมอกันก็ได้ นะครับสิ่งนี้แหละครับทำให้เราเห็นว่า เมื่อเกิด สิ่งต่างๆที่มากระทบต่อลุงป้า เอฟ ซี ที พี จะเกิดความตระหนักและกลับมาเป็นกำลังใจลุงป้าในทันที ผ่านมาหลายเหตุการณ์แล้ว แต่ละคนเวียนว่ายมาเพื่อจะมาทำลายลุงป้าเป็นแก๊งเป็นแก๊งเป็นแก๊ง เราจำพวกเขาได้หมด จนป่านนี้ลุงป้าแค่ชาวบ้านสองคนครอบครัวหนึ่งกับลูกสองคน มีคนที่มีต้นทุนทางสังคมสูงมีชื่อเสียงทางสังคมเวียนมาเพื่อจะทำลายลุงป้า แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ จนลุงป้าต้องต่อสู้หาโอกาสในการต่อสู้หาพลังในการต่อสู้เพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ และทุกคนก็เห็นว่าลุงป้าจริงจังจริงใจไม่ย่อท้อไม่ก้มหน้ารอชะตากรรมลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้ทำทุกอย่างเพื่อจะมีโอกาสในการต่อสู้ทุกคนเห็นพลังในความรักความสามัคคีนี้แล้วก็เห็นว่าสองคนนี้เขาขยันขันแข็งไม่ก้มหน้าต่อโชคชะตา ไม่จำนนต่อโชคชะตานี่คือสิ่งที่เราได้สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราอยู่ร่วมกันกับลุงป้า ดังนั้นใครจะมาจากไหนจะทำมาแกล้งดีแกล้งรู้จักแกล้งจะได้ประโยชน์จากลุงป้า และวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าฮึกเหิม จะเทียบชั้นจะแข่งบารมี รู้สึกว่ามีคนติดตามเยอะแล้วเรา ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเราน่าจะขึ้นมาเพื่อจะต่อรอง ครอบคลุมคนของลุงป้า คนคิดอย่างนี้เจ๊งไปหลายคนแล้ว เราจะยืนหยัดต่อสู้จะ ร้อนจะหนาวจะอะไรก็แล้วแต่เราจะยืนหยัดต่อไป เรา ทำทุกอย่างเพื่อเราจะอยู่ตรงนี้จนถึงสิ่งที่พวกเราพึงพอใจคือลุงป้าพ้นมลทิน ดังนั้นสิ่งนี้ ทำไมลุงป้าจึงอยู่ในใจของพวกเรา ทำไมลุงป้าจึงไม่หมดไม่หดหายไปจากหัวใจของพวกเรา สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆก็ตาม แต่ลุงป้า จะไม่ทิ้งพวกเราเราก็ไม่ทิ้งลุงป้า ลุงป้าอยู่ทุกวันนี้มีทุกวันนี้เพราะว่า พวกเราเห็นว่าลุงป้าเป็นคนดี เป็นคนมี ใจที่เป็นเมตตาเป็นคนที่มีจิตอาสาเป็นคนที่ทำเพื่อสังคม เป็นคนที่เห็นแก่คนอื่นเป็นหลัก ดังนั้นลุงป้าก็อยู่ของเขาตามอัตภาพลุงป้าก็เป็นยูทูบเบอร์ลุงป้าก็จะทำคอนเทนต์ของเขาอยู่ในที่อยู่ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโดยที่เราไม่รู้ว่าหรือลุงไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลุงจะต้องทำดีที่สุด และเรามั่นใจว่าลุงป้าเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังนั้นการต่อสู้ต่อไปยังอีกยาวนานนะครับ ทำไมใครจะ แข็งกระด้างจะมาแข็งกระด้างกับลุงป้าแล้วคุณคิดว่าคุณจะชนะเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่กล้าบอกว่าตัวเองยืนหนึ่งก็เฉยๆไว้ ถ้าไม่กล้าบอกว่าฉันคือ เอฟ ซี ที พี ก็เฉยๆไว้ นอกจากไม่เฉยแล้วยังจะมา แซะมากัดมาทำลายคุณก็ต้องได้รับการตอบแทนอย่างสาสม ดังนั้นจงจำไว้ว่าเรามาจุดนี้ ลุงไม่ได้เชิญเรามาลุงไม่ได้ ขอร้องให้เรามา ลุงไม่ได้ขอร้องให้พวกคุณมา ลุงไม่ขอร้องให้ทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้ว่ามาช่วยผมหน่อยไม่มี ทุกคนเต็มใจมาเมื่อทุกคนเต็มใจมาจะด่าจะว่าลุงป้าไม่มีแน่นอน ผมรับประกันด้วยตัวผมเอง เพราะผมมาตามตรอก มาตามลักษณะปกติ ที่คนคนหนึ่งเขาถูกกระทำย่ำยีแล้วเรามาในรูปแบบที่ เราจะทำทุกอย่างเพื่อเห็นว่าเรามั่นใจแล้วว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เราจึงมาเป็นกำลังใจกับเขา ไม่ใช่มากอบโกยหรือจะมาหาผลประโยชน์ แล้วจะมาแข็งกระด้างกับเขา ไม่มีในผู้ยืนหนึ่งแน่นอน นี่คือสิ่งที่การันตีจากผม ผมเชื่อว่าคำพูดของผมเนี่ยคนที่ยืนหนึ่งจะยืนยันอย่างที่ผมว่า ทุกประการแน่นอนนะครับโอเค อี พี นี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ